ไม่ได้เผ็ดนะแต่ปลาร้ารสจัด
อ๋อนี่ก็คือน้ำยากะทิลูกชิ้น
เลือดขาไก่
น้ำยาปลาเนาะ
ใช่ครับใช้น้ำยาใช้ปลาทูทำน้ำยาครับ
อ๋อ ขนมจีนในอัน ขนมจีน
สามน้ำยาครับ
เอากะทิอะค่ะ
เขียวหวานด้วยนะสามอย่าง
อ๋อมีเขียวหวานด้วยเหรอ แล้วอันนั้นอะไร
อร่อยคนละแบบ
อันนี้กะทิ
มีตีนไก่ให้ด้วยนะไอ้กะทิกับปลา
ตีนไก่อ๋อ
ผมจะแยกบางคนเป็นเกา มีเลือดลูกชิ้นตีนไก่
อ่าฮะ
เอาอันไหน
อ่า
อันนี้เป็นป่ามันจะเผ็ดนะแต่ปลาร้ารสจัด
ให้ อ๋อเอาเป็นกะทิดีกว่าใส่ถุง
ของอันนี้ไม่ใส่ไม่เผ็ดมาก ราดเลยหรือว่าแยกก่อน
ใส่ถุงค่ะ
เอาขาไก่ได้หมดเหรอ
ได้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 
หยิบผักเองบุฟเฟ่ต์เลยครับ
อ๋อหยิบผักเองบุฟเฟ่ด้วย
ครับ ผักมี15อย่างครับ
ผักมี15อย่าง
จ้ะบุฟเฟ่ต์เลย
โอ้โห
อันนี้6อันนี้9 15พอดี
อ๋อนี่6ชนิดอ๋อพ่อค้าบอกมีผัก15ชนิด
เป็น 6อย่าง บุฟเฟ่ต์นะครับ
ให้หยิบเอาได้เลยบุฟเฟ่ค่ะ
รับรองไม่ผิดหวัง
พ่อค้าใจดีมาก อันนี้ก็คือน้ำยากะทิลูกชิ้น
เลือดขาไก่
น้ำยาปลาเนาะ
ใช่ครับใช้น้ำยาใช้ปลาทูทำน้ำยาครับ
อ๋อ
อร่อย
ขายชุดเท่าไหร่คะนี่ ชุดละ50 บาท
หยิบผักเลยครับ
ค่ะ
เอาถ้วยไหม
ไม่เอาดีกว่า
ไม่เอาเนาะ
ช่วย save ช่วย save
ครับ
ดีเหรอคะ เอาผักอะไร
พริกทอดที่ป่นก็มีนะ นี่นะครับ
ค่ะเอาถั่วแล้วกันเนาะ
ได้ทุกอย่างเลยนะครับผัก
ถั่ว
บุฟเฟ่
มีมะระด้วย มะระ อันนี้เราชอบมะระอยู่เนาะ
เอาเลยครับ
ค่ะแล้วก็ อันนี้ก็คือ อ่า หัวปลีมะเขือ ชอบอยู่
ผักบุ้งลวกก็มีพริกป่นพริกทอดก็มี
ขอพริกทอดแล้วกันเนาะ
เอากี่เม็ดครับ
ขอพริกทอดสัก น้ำยาเผ็ดไหม
น้ำยาไม่เผ็ดมาก
ไม่เผ็ดมากก็ขอเยอะหน่อย
แต่พริกกับเผ็ด
<laughs> เพราะว่าชอบกินพริก
4-5 เม็ดพอไหม หรือเกินนั้น
ค่ะขอสัก7 เม็ดได้ไหมคะพ่อค้า
ได้3
ผักเขาบอกมีทั้งหมด15ชนิดนะคะ
15 อย่าง
แล้วก็มีหนูถึงพริกสิคะดูพริกเดี๋ยวนะขอโทษนะพ่อค้า
พริกขั่วครับ
พริกคั่วก็น่ากินนะคะ โอเค
นี่พริกป่นอันนั้นผักบุ้งลวกครับ
ผักบุ้งลวกค่ะ
บุ้งต้ม
อ๋ออ๋อมีลูกค้าโทรตาม
ใช่ พนักงานเสริมสวย
พนักงานเสริมสวย
คลินิกเสริมสวยโทรตาม
โอเคโอเคได้ โอเคค่ะ
นะครับ
50 บาทเนาะ
ครับ ฝนก็มืดมาอีกแล้ว
อันนี้ 38
ฝน ครับ
ไปขายที่ไหน
ล้อเอาครับเหนือกลางใต้แล้วล้อเอา
อ๋อไปแบบพัทยาเหนือพัทยากลางพัทยาใต้ซอยบัวขาว
ครับ กะไม่เกิน5 โมงก็หมดแล้ว
อ๋อไม่เกิน5 โมงเย็นก็หมดแล้ว
ออก11 โมง
อ๋อ11 โมงออก11 โมง
11 โมงออกมาไม่เกิน5 โมงก็หมด
อ่า
มากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ มา ได้แล้วอาหาร ขนมจีนน้ำยาปลาทู ก็เป็นผัก ค่ะอันนี้จะเป็นผักเครื่องเคียงนะคะของขนมจีนค่ะ ผักเขามีเยอะมากเลยค่ะ เขาบอกมีตั้ง15 ชนิดนะคะ ได้มาแล้วค่ะขนมจีนน้ำยาปลาทูค่ะทุกคน นะคะมีขาไก่มีเลือดมีลูกชิ้นค่ะ แล้วก็ซื้อมาจากรถซาเล้งพ่วงข้างอะค่ะ เขาก็จะขับตระเวนขายอยู่แถวพัทยาเหนือพัทยากลางพัทยาใต้ แล้วก็ซอยบัวขาวนี่แหละค่ะแล้วก็นี่เป็นผักเครื่องเคียงนะคะ ผักเขาก็มีหลายอย่างเลยค่ะน่าทานมากๆน่ากินเลยแหละ มีหลายอย่างเลยค่ะทุกคน น้ำยากะทิเขาหอมค่ะ มีความหอมกระชาย นะคะ แล้วผักก็สดน่ากินค่ะ จีนน้ำยาปลาทู ก็จะมีเลือดนะคะมีลูกชิ้นปลาแล้วก็จะมีขาไก่ ค่ะมีขาไก่ให้ด้วย อันนี้ก็ พริกทอดค่ะ หอมหอม อันนี้กลิ่นน้ำยาหอมมากเลย ชุดนี้ก็ราคา50 บาทนะคะ หอมมากหอมน่ากิน แต่ยังไม่เคยกินของเขานะอันนี้ที่เป็นครั้งแรกที่กินของเขานี่แหละ เขาบอกว่าน้ำยาเขาจะไม่เผ็ดมาก เราก็เลย เนี่ยค่ะได้พริกมา อย่างที่เขาบอกอะค่ะ ไม่ค่อยเผ็ดก็คือไม่เผ็ดเลย ถ้าคน กินไม่เผ็ดนะคะ ทีเนี้ยสบายเลย น้ำยาจะมีความออกหวานนิดๆนะคะ มีความเข้มข้นของกะทิ ชอบกินเผ็ดน่ะเขาชอบเผ็ด ไอพริกทอดเขาพอดีเลย น้ำยาเขากลางๆไม่เผ็ดค่ะ เลือดก็ชิ้นใหญ่ ถูกใจตรงผักเขานี่ค่ะ ผักเขามีตั้ง15อย่าง ก็แล้วแต่เราชอบแบบไหนเนาะชอบผักอะไร อร่อยค่ะ จริงๆเขาจะมีน้ำยาป่าด้วยนะน้ำยาป่าแล้วก็ น้ำยาแกงเขียวหวาน มีให้เลือก3น้ำยา ผักก็หลายอย่างอยากกินหลายอย่าง <laughs> อยากกินผักหลายอย่าง อันนี้ก็ มะระเนาะ หัวปีค่ะ ผักกาดดอง ขออภัย สำลักพริก เอาพริกหอมอร่อย พริกทอดก็อร่อย เขามีมะเขือด้วยนะ ขนมจีน เด็กๆก็กินได้นะเนี่ย แต่ต้องเด็กโตนิดนึง เขาไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ เขาบอกว่าเผ็ดน้อย น้ำยาเขาจะเผ็ดน้อย แต่ถ้าเป็นน้ำยาป่าก็จะเผ็ดมาก อร่อยเลยทีเดียว อร่อยค่ะ